หนึ่งในคำพูดที่ติดปากชาวกัมพูชา ซึ่งพวกเขามักจะพูดออกมาเสมอๆนะครับว่า สยามขโมยวัฒนธรรม และเวียดนามขโมยดินแดน ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนและรับรู้กันในสายตาชาวโลกนะครับว่า สยามหรือว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยขโมยวัฒนธรรมจากประเทศกัมพูชาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องจริงซะยิ่งกว่าจริงก็คือ ระหว่างที่ชาวกัมพูชากำลังหมกมุ่นและมุ่งมั่นในการเคลมวัฒนธรรมไทย ขณะนี้ชาวเวียดนามกำลังกลืนกินดินแดนของพวกเขาเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับ ประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนามมีปัญหาในเรื่องดินแดนกันมาตลอด และเรื่องก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น เมื่อถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชากับทางเวียดนาม โดยข่าวดังกล่าวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ถูกรายงานผ่านเว็บไซต์ Radio Free Asia เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยรายงานข่าวได้มีการกล่าวถึงหลายครอบครัวในจังหวัดกระบองขมุม ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสียพื้นที่การเกษตรหลายเฮกตาร์ ซึ่งพื้นที่ดินดังกล่าวนะครับ ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ และที่ดินเหล่านั้นต้องส่งมอบให้กับทางเวียดนามโดยที่รัฐบาลกัมพูชาไม่สามารถทำอะไรได้เลย และนอกจากนี้ทาง Radio Free Asia ยังได้รายงานต่อไปนะครับว่า ถึงแม้ว่าชาวบ้านเหล่านั้นจะสูญเสียที่นาและรวมถึงไม่ได้รับความยุติธรรม แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็กลับปิดปากเงียบ และรวมถึงไม่กล้าที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่ากลัวเจ้าหน้าที่จะลงโทษและจับพวกเขาไปขัง ทั้งนี้ชาวบ้านหลายร้อยครอบครัวในหลายอำเภอของจังหวัดกระบองขมุมซึ่งต่างก็เจ็บช้ำน้ำใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งพวกเขาไม่มีใครที่จะกล้าประท้วงเพื่อเรียกร้องดินแดนของพวกเขาคืน ซึ่งที่ดินต่างๆเหล่านั้นพวกเขาได้รับมาจากบรรพบุรุษ และพวกเขาเหล่านั้นก็ต้องมอบที่ดินเหล่านี้ให้กับทางการเวียดนาม โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีใครกล้าพูดเกี่ยวกับเรื่องชายแดน เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านได้มีการมาข่มขู่ชาวบ้านว่า อย่าพูดถึงเรื่องชายแดนนี้ไม่เช่นนั้นจะโดนโทษทางกฎหมาย และนอกจากนี้นะครับ ประชาชนกัมพูชาอีก ห้าสิบ ครัวเรือน ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจันมูล ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเคยประท้วงขอพื้นที่กว่า สามร้อย เฮกตาร์ที่อยู่ในการควบคุมของเวียดนามคืน แต่ว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มีการเปลี่ยนใจ เนื่องจากกังวลในเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว ซึ่งณขณะนี้มีเพียง ยี่สิบเอ็ด ครอบครัวเท่านั้นที่ดำเนินการเรียกร้องต่อไปเพื่อความเป็นธรรมกับครอบครัวของเขา Radio Free Asia ยังได้รายงานต่อไปนะครับว่า ในขณะเดียวกันยังมีอีกจำนวนหลายร้อยครอบครัวที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็ได้สูญเสียที่ดินการเกษตรให้กับเวียดนามเช่นเดียวกัน ทางด้านนายจินจอมซึ่งเป็นชาวบ้านรายหนึ่งของหมู่บ้านจันมูลได้มีการกล่าวกับ Radio Free Asia ว่า เขาเป็นเจ้าของพื้นที่การเกษตรรวมกว่าเจ็ดเฮกตาร์และที่ดินเหล่านั้นเขาก็ต้องสูญเสียให้กับเวียดนาม และนอกจากนี้นายจินจอมยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามชายแดนก็มีปัญหาแบบเดียวกันนี้ แต่ว่าทั้งหมดก็ไม่มีใครกล้าทักท้วงเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัย ในขณะที่ชาวบ้านรายหนึ่งของหมู่บ้านจันมูลได้กล่าวว่า พื้นที่สามร้อยเฮกตาร์ดังกล่าวถูกเวียดนามควบคุมไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และถึงแม้ว่าจะมีการเจรจากับทางเวียดนามจากฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาแต่ว่าก็เรียกร้องคืนมาได้เพียงแค่เจ็ดสิบไร่เท่านั้น ในขณะเดียวกันนะครับชาวบ้านหมู่บ้านจันทาราซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านโบราณที่มีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่มาอย่างยาวนาน หมู่บ้านดังกล่าวก็ถูกยึดและควบคุมโดยทางการเวียดนามเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับนายจินจอมยังได้กล่าวต่อไปว่า ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนขณะนี้ได้รับความเดือดร้อนทั้งร่างกายและจิตใจและรวมถึงพวกเขารู้สึกเศร้าหมองกับการที่ต้องสูญเสียที่ดินทำกินของบรรพบุรุษไป และนอกจากนี้พวกเขายังวิตกกังวลต่อการถูกฟ้องร้องจากศาลอีกด้วย โดยนายจินจอมยังได้เล่าต่อไปนะครับว่า จากสาเหตุดังกล่าวทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ต้องทิ้งที่ดินทำกินให้กับเวียดนามทั้งๆที่เวียดนามเข้ามารุกล้ำเพราะว่าต้องการให้เรื่องทุกอย่างนั้นจบและไม่ต้องการเสียเวลาในการฟ้องร้องในชั้นศาล โดยนายจินจอมได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ขณะนี้ผมมีความรู้สึกเจ็บปวดมากและตอนนี้ก็ยังเสียใจอยู่แล้วเราจะทำยังไงได้ล่ะหากคนรุ่นต่อไปมีความรู้พวกเขาคงจะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ได้และผมก็จะดีใจมาก ซึ่งที่ผ่านมานะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลของนายฮุนเซนได้มีการบรรลุข้อตกลงในเรื่องพรมแดนกับทางเวียดนามและรวมถึงการให้สัตยาบันในสนธิสัญญาฉบับใหม่เพื่อปักปันเขตแดนกับเวียดนามให้สมบูรณ์ และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของข้อพิพาทที่ดินระหว่างเวียดนามและกัมพูชา ยังมีเพจเพจหนึ่งของกัมพูชาที่มีชื่อว่าเพจชาตินิยมเขมร โดยเพจดังกล่าวนะครับได้มีการรายงานข่าวถึงการที่นายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ได้มีการสร้างหมู่บ้านให้กับอดีตทหารเวียดนาม โดยมีการใช้พื้นที่พิพาทที่กัมพูชามีกับเวียดนาม และนอกจากนี้ยังรวมถึงพื้นที่สามเหลี่ยมเศรษฐกิจกัมพูชาลาวเวียดนามซึ่งกินพื้นที่เจ็ดจังหวัดของกัมพูชานะครับซึ่งได้มีผู้วิเคราะห์ว่านี่เป็นแผนการจากทางเวียดนามที่ต้องการที่ดินของลาวและกัมพูชาผนวกเข้ากับเวียดนามโดยอาศัยข้อตกลงสามเหลี่ยมเศรษฐกิจดังกล่าว ซึ่งเพจชาตินิยมเขมรได้มีการตั้งข้อสงสัยไว้นะครับว่าสิ่งเหล่านี้คือการขายชาติของนายฮุนเซนหรือเปล่า ซึ่งหลังจากการรายงานข่าวของทาง Radio Free Asia ก็ได้มีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า เขาจะเหยียบหัวชาวเขมรต่อไป มันก็แค่ยังไม่ถึงคิวเราเท่านั้น ฉันพยายามที่จะขอบคุณสันติภาพ ซึ่งสำหรับคำว่าสันติภาพนะครับ ก็เป็นคำพูดที่ติดปากนายฮุนเซนอยู่เสมอ ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า โปรดเข้าใจว่าสมัยนี้มันอยู่ที่ผู้นำว่าจะดีหรือว่าไม่ดี ไม่งั้นเราจะหลงทางเหมือนกับประเทศลาว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันไว้นะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า ที่ดินของเรายังเหลืออีกเยอะ แบ่งๆให้คนอื่นเขาบ้าง คนของเรามันไม่พอ แล้วอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะ เผื่อยังเสียที่ดินไปไม่พอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันสันติภาพภาษาอะไร แบ่งที่ดินไปให้กับชาวต่างชาติอย่างชาวเวียดนาม นี่หรือคือสิ่งที่เราได้รับจากสันติภาพ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า ความสงบสุขมันก็เกิดมาจากการแบ่งปันความมั่งคั่งของประเทศให้กับศัตรู มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ฉันเสียดายมากดินแดนของบรรพบุรุษเรา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า อย่ามัวแต่เสียใจและเสียดายเลย บางทีคุณอาจจะต้องลองด่าดูบ้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นที่แล้วนะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า ฉันรู้สึกเสียดายที่ดินของบรรพบุรุษ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้เรากำลังสูญเสียที่ดินมากขึ้น และที่ดินก็ไม่ใช่วัวใช่ควาย เรื่องนี้มันซีเรียสมากนะ เลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เราควรจะเปลี่ยนได้แล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ฉันรู้สึกแน่นหน้าอก ความคิดเห็นต่อไป ฉันรู้สึกเบื่อจริงๆ ที่จะต้องเจอกับเรื่องนี้ เรื่องเดิมๆ ซ้ำๆแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ เพื่อความยุติธรรมกับชาวบ้านที่เป็นเจ้าของพื้นที่ รัฐบาลกัมพูชาไม่ควรมองข้ามหรือว่าคิดเล่นๆ หรือว่ายอมทำตามความประสงค์ของประเทศเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกคุณเคยเห็นสิทธิ์ในประเทศกัมพูชาที่ไหนบ้าง ทั้งที่ประเทศกัมพูชาประชาชนคือเจ้าของประเทศ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า พวกคนตาบอดเอาแต่ตอบสนองจีนปักกิ่ง พวกเขาตอบสนองแค่พรรคคอมมิวนิสต์จีน พวกเขาคือคนทรยศแบ่งปันแผ่นดินเขมรไปให้จีน แล้วรวมถึงเวียดนามด้วย ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวและรวมถึงความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาต่อประเด็นที่กัมพูชาเริ่มจะเสียดินแดนให้กับเวียดนามนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ